นะ
มาที่กรณีหมอสุภัทรหน่อยฮะอาจารย์
ครับ
ตอนนี้ อยู่ในจุดที่แกก็ใกล้จะถูกถูกขับออกออกจากราชการนะมันจะมีผลต่อต่อสิทธิ์ในการสมัครสสไหมฮะ
คือณวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ากระบวนการยังไม่จบนะครับมันเป็นกระบวนการในขั้นของอกพกระทรวงนะครับซึ่งอกพกระทรวงเนี้ยลงมตินะครับเห็นบอกสี่ต่อสามใช่ไหม
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เห็นว่ามีการถามไปยังอกพวิสามัญที่ส่วนกลางของกพนะ ที่ดูแลเรื่องวินัยนะครับว่าการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยถูกต้องหรือไม่เพราะนั้นกระบวนการยังไม่จบยังไม่เสร็จสิ้นนะครับในขั้นของการที่ให้ออกจากราชการนะครับ
ครับ
แล้วก็ถึงแม้ว่านะฮะอกพกระทรวงจะมีมติรัฐมนตรีจะลงนามแล้วก็ตามนะ นะคุณหมอสุภัทรเองก็ยังมีสิทธิ์ในการที่จะอุทธรณ์นะต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะหรือกลไกต่างๆที่มีภายในกระทรวงได้
ครับ
นะยังไม่ถึงที่สุดนะครับ เอ่อก็เบื้องต้นขณะนี้ก็คือว่าความเป็นผู้สมัครยังมีอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่ได้หายไปไม่สามารถที่จะเพิกถอนการเป็นผู้สมัครได้ทันก่อนวันที่แปดกุมภาพันธ์อย่างแน่นอนนะครับเพราะนั้นประชาชนถ้าหากว่าเห็นว่าท่านเหมาะก็เลือกเห็นว่าไม่เหมาะก็ไม่เลือกไปนะครับส่วนกรณีหลังจากนั้นเนี่ย
อ๋อ อ่า ครับ อืม
ค่ะ
ถ้าหากว่านะครับดำเนินการแล้วก็ถึงที่สุดจริงๆนะอุทธรณ์แล้วก็ยังยืนยืนอุทธรณ์อยู่นะครับว่ายังเป็นไปตามที่ทางกระทรวงลงมติเนี่ย แกก็จะขาดคุณสมบัติของการเป็นสส
ครับ
นะฮะตอนนี้ขาดขาดขาดนับตั้งแต่วันไหนขาดก็นับตั้งแต่วันที่ ลงมติแหละครับเพราะว่าวันไหนลงมติวันนั้นก็ถือว่า เป็นคนที่ถูกให้ออกจากราชการนะครับด้วยด้วยสาเหตุ เรื่องของการทุจริตต่อหน้าที่นะครับ
อืม
หลังหลังจากเลือกไปแล้วสมมติได้เป็นสมมตินะได้เป็นสส
อืม
แล้วมีมติให้ออกราชการปั๊บก็ตะก็ถือว่าขัดคุณสมบัติแล้ว
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเอ่อในการที่จะเป็นผู้สมัครสสนั้นเนี่ยมันมีทั้งคุณสมบัติแล้วก็มีทั้งลักษณะต้องห้ามนะครับ
อ่า
ในลักษณะต้องห้ามนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเขียนไว้ในมาตราวงเล็บสิบของมาตรา ผมจำมาตราไม่ได้ละมาตราห้าสิบหรือเปล่านะฮะอันนี้นะต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็จะพูดถึงว่าบุคคลที่เคยถูกให้ออกจากราชการ ด้วยเหตุทุจริตต่อหน้าที่นะครับ บุคคลซึ่งกระทำความผิดกฎหมาย ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปไม่ใช่ข้าราชการก็เป็นพวกคดี โกงการเลือกตั้งกรณีของการที่ว่า ทุจริตนะฮะในเรื่องของการฟอกในเรื่องของการคดีการเงินต่างๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่สามารถที่จะเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งได้นะครับก็คือขาด
อืม
ฉะนั้นถ้าไปขัด
คุณสมบัติของการเป็นสสนั่นเอง
ถ้าไปขัดทีหลังปั๊บ ก็หลุดตำแหน่งแล้วแล้วก็ต้องเลือกตั้งใหม่แล้วต้องรับผิดชอบไหม
ก็พ้น ก็ เอ่อต้องเลือกตั้งใหม่ไหม เอ่อ ปกตินะฮะถ้ามันมีการ เอ่อมีการให้จัดการเลือกตั้งใหม่เนี่ยกกต.ก็จะต้องพิจารณานะครับว่าเหตุของการเลือกตั้งใหม่เนี่ยมาจากเหตุอะไร
ครับ
นะครับแล้วก็บุคคลดังกล่าวเนี่ยเอ่อเป็นเหตุของการที่ทำให้ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ไหมเพราะการเลือกตั้งทุกครั้งต้องใช้เงิน
ครับ
นะครับ ก็ก็จะมีทั้งเอ่อความผิดนะทั้งในแง่ของคดีอาญานะครับแล้วก็เรื่องของการที่จะต้องชดใช้ค่าเสียหายในการจัดการเลือกตั้ง
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่กกต.จะเป็นฝ่ายดำเนินการนะครับ ซึ่งกกต.เองก็เคย เคยมีกรณีที่ประเภทว่าให้ ให้ผู้สมัครรายหนึ่งได้ใบส้มอ่ะ
ครับ
นะฮะแล้วพอได้ใบส้มปั๊บก็เขาไม่มีสิทธิ์ในการสมัครนะครับ ก็มีการเลือกตั้งใหม่เขาก็ไปฟ้องนะจะต่อศาลแต่พอฟ้องต่อศาลปั๊บศาลบอกว่าเออไม่เห็นด้วยกับกกต.
อ๋อ
นะและอันนั้นก็กลายเป็นประเด็นว่ากกต.ก็ถูกฟ้องกลับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งถามผมว่าเอ่อจะต้องชดใช้หรือไม่ก็เป็นวินิจฉัยของกกต.นะครับว่ากกต.จะมองอย่างไรแล้วก็จะไปฟ้องดำเนินการต่อหรือไม่ครับ
ค่ะอืม
อ่า หรือ
ค่ะ
ซึ่งศาลอาจจะเห็นต่างก็ได้
ว่าตัวเขาเป็นเหตุ เป็นต้นเหตุของการถูกเพิกถอนสิทธิ์หรือเปล่า ต้องชัดเจน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
อ่า ถ้าอย่างนี้เขาก็บอกเขาสู้มาตลอดอ่ะ เขายืนยันความบริสุทธิ์ใจ แต่ว่าสุดท้ายมติเป็นสมมุตินะ ถูกให้ออกเนี่ย อาจจะไม่ต้องรับผิดชอบไหม
เออผมผมไม่ตอบในเรื่องนี้ดีกว่านะเพราะว่ายังยังไม่ถึงเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ
อืมอืมครับ ครับ อันนั้นอนาคต อ่า
แล้วก็มันอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งเนี่ยอาจจะกลายเป็นประเภทว่าเกิดการยับยั้งชั่งใจนะครับว่าเอ๊ะจะเลือกดีไหมเลือกไปแล้วจะเสียของหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
เออ
ซึ่งอันนั้นมันก็จะทำให้เกิดความเรียกว่ามีส่วนได้ส่วนเสียต่อการเลือกตั้งเกิดขึ้น แต่ว่าให้ ให้หลักการคิดแบบนี้ว่าณวันนี้ ให้พิจารณาเสมือนว่าเขายังมีคุณสมบัติครบแล้วกัน
อืม
ค่ะ
ส่วนอนาคตข้างหน้านั้นเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งต้องไปพิสูจน์กันเองอ่ะนะซึ่งมันออกหัวออกก้อยได้ทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
นะแต่แต่ว่าวันนี้เอ่อเขามีสิทธิ์ในการที่จะเป็นผู้สมัครโดยสมบูรณ์ครับ
อ่าอ่า
ค่ะ เอ๊ะ อาจารย์คะ การที่ เอ่อ คุณหมอเขาจะยังอยู่ในคุณสมบัติหรือขาดคุณสมบัติเนี่ย มันต้องดูณวันที่มีการลงมติหรือว่าต้องรอจนศาลพิพากษาเลย เพราะว่าเข้าใจว่าทางคุณหมอสุภัทรเนี่ย ถ้ามติออกมาไม่ ไม่เป็นไปตามที่คุณหมอคาดการไว้เนี่ย คุณหมอก็คงจะฟ้องร้องต่อนะว่า ว่าถูกกลั่นแกล้ง ว่าถูกลงมติแบบไม่เป็นธรรมเนี่ย
คือคือคือคงมีสิทธิ์อุทธรณ์ครับนะอุทธรณ์ต่อกลไกที่อยู่ภายในระบบราชการอันนี้ยังไม่ไปถึงศาลนะครับ
อืม ค่ะอืม
ก็จะเป็นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะอืม
นะหรืออาจจะอุทธรณ์ต่ออกพกระทรวงอีกสักครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็คือเป็นเรื่องของกลไกภายในระบบราชการ
อืม
นะครับก็ก็ยังไม่ได้ไปถึงศาลใดๆครับ
ค่ะซึ่งคุณหมอจะยังไม่ขาดคุณสมบัติ
ครับ
ยกเว้นแต่ว่าอุทธรณ์แล้วก็ยัง
ใช่
มีมติเหมือนเดิม
ถ้าอุทธรณ์แล้วยังมีมติเหมือนเดิม
อ๋อ
นะครับคืออุทธรณ์ไม่ขึ้นนะครับยัง
ค่ะ
ถือว่าเป็นไปตามความเห็นของอกพนั้นเนี่ยก็คือการขาดโดยสมบูรณ์เกิดขึ้นณวันนั้นและพอขาดโดยสมบูรณ์อันนี้ไม่ต้องถึงศาลก็คือ
ครับ
ค่ะ
เท่ากับว่าขาดคุณสมบัติแล้วนะครับซึ่งกกตเองก็ต้องดำเนินการนะในการที่จะเอ่อที่จะจัดการให้มีการเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้นครับ
อ่า
อ๋อ